เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
อนันตโชคนะครับเป็นแนวทางของใบเรียงเบอร์นะครับงวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน หกเจ็ด ครับใบแรกครับไปดูในฝ่ามือกันนะครับฝ่ามือจะให้เด่นเก้ากับเด่นสี่มานะครับ ใบต่อไปครับใบนี้เป็นของอสหทรัพย์นะครับให้เด่นเจ็ดเด่นห้าครับเจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า แปดมานะครับ ต่อไปเป็นทีเด็ดโป๊ยเซียนนะครับให้เด่นสามเด่นแปด สาม ห้า สาม เก้า แปด หก แปด เจ็ดเป๋าตุงครับเด่นสี่เด่นหนึ่งเด่นหกเด่นเก้า สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก สอง เก้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก และก็ศูนย์ เก้าครับ สถิติย้อนหลังนะครับใบนี้ให้เด่นหนึ่งเด่นเจ็ดและก็เด่นห้าครับ ต่อไปเป็นตลับเลขนะครับ เด่นสี่เด่นศูนย์เด่นสาม สี่ หนึ่ง สี่ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม สาม หก และก็สาม เก้าครับ ไปต่อไปนะครับเป็นซองรวยทรัพย์นะครับเด่นเหนือเด่นเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด แปด เจ็ด เด่นใต้เด่นสาม สาม สี่ สาม หก ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด เก้า ห้า สาม เจ็ด และศูนย์ เจ็ด สี่ ต่อไปครับเป็นอาจารย์สนะสมานและคณะนะครับให้เด่นเจ็ดเด่นห้าเด่นสองและเด่นหกนะครับเป็นทีเด็ด ต่อไปครับเป็น ศูนย์รวมอาจารย์ดังนะครับให้เด่นศูนย์เด่นสี่เด่นหกและเด่นเก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า หก สอง หก สาม หก ห้า เก้า สอง เก้า สาม และก็เก้า ห้าครับ ต่อไปครับเป็นกิ่งทองกิ่งเพชรนะครับให้ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สาม สอง สาม เจ็ด เด่นห้าเด่นศูนย์เด่นสามเด่นแปดและเด่นสี่ มิเตอร์มันนี่นะครับ ให้เด่นแปดเด่นศูนย์เด่นสี่ แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด และก็สี่ เก้า ต่อไปเป็น ห้าเซียนนะครับเด่นหนึ่งเด่นแปดเด่นศูนย์เด่นสาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สาม สอง สาม สี่ สาม หก และก็สาม เก้านะครับ สามนักคำนวณนะครับตามนี้เลย ต่อไปเป็นห้านักคำนวณให้เด่นมาเด่นแปดเด่นศูนย์เด่นสามและก็เด่นเก้าครับ ต่อไปเป็นทีเด็ดริมโขงนะครับให้เด่นเก้าเด่นห้าเด่นศูนย์เด่นสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์แปด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปด สี่หนึ่ง สี่สอง และก็สี่แปดมาครับ ต่อไปเป็นแหกฟ้าคว้ารวยนะครับเด่นสี่เด่นห้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าหก และก็ห้าเก้าครับ ต่อไปเป็นรวยให้เข็ดนะครับเลขเด็ดออนไลน์นะครับเด่นหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า แปดหนึ่ง ห้าหนึ่ง เด่นสาม สามสอง ศูนย์สาม สามหก และก็สี่สาม อาจารย์บัวขำนะครับให้เด่นห้า ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ให้เด่นศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เก้า เด่นสอง สองหก สองเจ็ด และก็สองแปดมาครับ ใบต่อไปครับเป็นส่งหวยให้รวยนะครับเด่นหนึ่งเด่นหกเด่นเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งแปด หกศูนย์ หกห้า เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า แปดสี่หนึ่ง ศูนย์ห้าหก หนึ่งสามเก้า ห้าหกหนึ่ง แปดหกสอง แปดเก้าเจ็ด หนึ่งสามเจ็ด เจ็ดหกสี่ ต่อไปครับเป็นเลขรวยหวยอินเตอร์นะครับให้เด่นเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดห้า เด่นเก้า เก้าสี่ และก็เก้าหก เพิ่มลาภนะครับให้เด่นหนึ่งเด่นสองเด่นสี่เด่นห้าเด่นเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองหก สองเก้า สี่ศูนย์ สี่หก สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก และก็เจ็ดเก้าครับ เส้นทางรวยนะครับ ประจำวันที่หนึ่งวันจันทร์นะครับให้เด่นหกเด่นสี่เด่นหนึ่งเด่นเก้าชุดเด่นนะครับหก สอง สี่ หก สอง หก แปด หก ศูนย์ สี่ สอง สี่ แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด แล้วก็เก้า ศูนย์ ต่อไปเป็นศูนย์สถิตินะครับให้ สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับเด่นหกเด่นแปดเด่นสองดับสนิทจะเป็นดับเจ็ดครับ ต่อไปเป็นเลข เลขรวยหวยโอเคนะครับให้เด่นสี่เด่นสองเด่นห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า แปด สี่ แปด สอง แปด ห้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า ห้า หก สี่ หก สอง หก ห้า รวมสูตรสำเร็จโดยอาจารย์พิทักษ์นะครับสูตรหนึ่งให้สาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามแปด สูตรสองให้สี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปด สูตรสามให้เก้าครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า และก็เก้าแปด ต่อไปเป็นเช็คพอร์ตแตกนะครับเลขท้ายสองตัวครับให้เด่นหนึ่งเด่นศูนย์เด่นแปดเด่นเก้าเด่นจะเป็นเด่นแปดกับเด่นเก้า ต่อไปครับเป็นหนุ่มหน้ามนขอท้าดวลนะครับให้ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ และก็ เก้า ห้า ต่อไปเป็นอาจารย์ผู้เฒ่านะครับท้าพิสูจน์ให้ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สอง แปด สอง ห้า สอง เก้า เจ็ด แปด เจ็ด และก็ ห้า เจ็ด ครับ หวยสยามนะครับที่เด็ดหวยสยามให้เด่นหนึ่งเด่นหกเด่นศูนย์เด่นสาม หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ หก สอง หก เจ็ด หก เก้า หก สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สาม สอง สาม เจ็ด สาม เก้า และก็ สาม สี่ ครับ ต่อไปนะครับเป็นรหัสล็อกเลขลับนะครับให้เด่นแปดเด่นเจ็ดเด่นเก้ามาครับ อาจารย์พิชิตนะครับให้เด่นหนึ่งเด่นหกนะครับ ต่อไปครับเป็นพีระมิดโดยอาจารย์ปุจฉานะครับให้เด่นเก้าเด่นศูนย์เด่นเจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า และก็ เจ็ด หก ครับ ต่อไปครับเป็นหวยรวยหลักนะครับให้เด่นสี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สอง สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ ให้ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ ให้หก หก สอง หก ห้า หก แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก และก็ เก้า หก ต่อไปครับเป็นหวยเด็ดคำชะโนดนะครับให้เด่นเหนือเด่นสาม สาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า สาม เด่นใต้เด่นเก้าครับ เก้า สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม เก้า สองเลขรวย สองเลขหวยไอ้ไข่นะครับให้เด่นแปดเด่นสี่เด่นสองเด่นหก สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ สาม สอง สาม หก สาม แปด สาม สี่ เก้า สอง เก้า หก เก้า แปด เก้า ฟันธงเลขออนไลน์นะครับให้เลขท้ายสองตัวมาเด่นสามเด่นหกเด่นห้าและก็เด่นศูนย์ครับ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม แปด สาม เก้า หก หนึ่ง หก สี่ หก แปด หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า แปด และก็ ห้า เก้า อาจารย์เด่นนะครับให้เด่นเจ็ดเด่นแปดเด่นหนึ่งครับ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า และก็ หนึ่ง เก้า เลขเงินล้านครับ เหนือให้เด่นสามเด่นห้าเด่นสองและก็เด่นเจ็ดท้ายสองตัวครับเด่นสี่เด่นเก้าเด่นหนึ่งและก็เด่นสาม รวมเลขดังจาก ดาราดังนะครับให้เด่นห้ากับเด่นเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด หนึ่งแปดห้า เจ็ดแปดเก้า สี่ศูนย์ห้า และสองเก้าสาม โหลดเลขรวยนะครับให้เด่นสี่ครับเด่นสี่เด่นสาม เด่นจะเป็นเด่นสี่นะครับ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ศูนย์สี่ เจ็ด สี่ สี่หก สามเก้า ห้าสาม สามแปด สองสาม สรุปเด่นนะครับเด่นสี่เด่นหนึ่งเด่นสองเด่นเจ็ด สี่สอง สี่แปด หนึ่งสาม หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองห้า เจ็ดสาม และก็เจ็ดหก ต่อไปครับเป็นตำหนักเซียนนะครับ ให้เด่นแปดเด่นเจ็ดเด่นสาม แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดเก้า สามห้า สามหก สามสอง ส่วนเลขลับมหัศจรรย์ด้านบนนะครับให้เด่นสี่กับเด่นเจ็ดมา ต่อไปครับเป็นซองอ่างเปานะครับให้เด่นห้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด เด่นศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เด่นสอง สองสี่ สองหก และก็สองเจ็ด ต่อไปครับเป็นพญานาคถ้ำมรกตนะครับเด่นหนึ่งเหนือ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเก้า แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง เด่นใต้เด่นสอง สองสี่ สองห้า สองเจ็ด ศูนย์สอง สามสอง และก็เก้าสอง ต่อไปครับเป็นอาจารย์บรรจพลนะครับให้เด่นสี่เด่นห้าและก็เด่นสามนะครับ ต่อไปเป็นเซียนยอดนะครับให้เด่นเจ็ดเด่นแปดเด่นหก เซียนอูครับให้เด่นแปด แปดสอง แปดเก้า สี่แปด เก้าแปด เด่นเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก ศูนย์เจ็ด สามเจ็ด เด่นห้า ห้าสาม ห้าเก้า สองห้า หกห้า ต่อไปครับเป็นเซียนไก่จิกเงินนะครับให้เด่นสองเด่นสามเด่นหก สองสี่ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามสี่ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้าครับ ต่อไปเป็นเลขหวย ตัดนะครับ ให้เด่นสอง สองห้า สองเจ็ด สองเก้า หนึ่งสอง สามสอง หกสอง ป้อมปราการนะครับให้ปักหลัก เหนือ เด่นเจ็ดเด่นแปดนะครับแปดหกแปดสี่แปดสองเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเด่นใต้เด่นศูนย์กับเด่นสี่ครับ รวยฟ้าฟาดนะครับเด่นเหนือเด่นสองหนึ่งหนึ่งสองสี่สองสองห้าสองหกเด่นใต้เด่นเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า สามเจ็ดแปดเจ็ด ต่อไปเป็นอาจารย์นัดนะครับเด่นเหนือเด่นเก้า เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามห้าเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าเด่นใต้เด่นสี่สี่สองสี่แปดสี่ห้าสี่ หกสี่สามสี่ศูนย์สี่ ตรงๆไม่มีเม้มนะครับเด่นหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งแปดสี่หนึ่งห้าหนึ่ง เด่นสามสามหกสามเก้าศูนย์สามเจ็ดสามสี่สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่แปดสามสองห้าสามเก้า ต่อไปเป็นคลังเลขรวยนะครับเด่นเหนือเด่นศูนย์กับแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์เก้าเด่นใต้เด่นห้ากับหก ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด หกสี่ หกสาม หกเก้า คนชี้โชคครับเด่นเหนือเด่นเก้า เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด หนึ่งเก้า สามเก้า สี่เก้าเด่นใต้เด่นศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หก เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ และก็หกศูนย์ ต่อไปครับเป็นเลขพลังจักรวาลนะครับให้เด่นห้า ห้าสอง ห้าสี่ เก้าห้า หกห้า เจ็ดห้า ศูนย์ห้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม หนึ่งสามห้า สองเก้าห้า สี่ห้าหก แปดเจ็ดห้า พลังเต่าฮับนะครับเด่นแปดเหนือแปดสาม แปดเจ็ด หนึ่งแปด สี่แปดเด่นใต้เด่นสอง สองหก สองเก้า ศูนย์สอง ห้าสอง เลขเข้าเป้านะครับ เด่นเก้ากับเด่นสี่ครับ เท่าแก่พันล้านนะครับให้เหนือเด่นห้ากับเด่นหนึ่งท้ายสองตัวให้เด่นแปดกับเด่นเก้านะครับ